ผู้เห็นความเกิดและความดับ แม้มีชีวิตอยู่เพียงวันเดียว ประเสริฐกว่าผู้ไม่เห็นความเกิดและความดับที่มีชีวิตอยู่ตั้งหนึ่งร้อยปี คาถาบทนี้พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้กับนางปฏาจาราภิกษุณี ซึ่งในอดีตเคยบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันด้วยการฟังธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้ามาก่อน ต่อมาเมื่อนางปฏาจาราภิกษุณีได้ฟังคาถาบทนี้แล้ว จึงสามารถที่จะบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ได้ ในอรรถกถานั้นได้มีการอธิบายขยายความว่าคำว่าความเกิดและความดับในที่นี้หมายถึงความเกิดและความดับของขันธ์ห้าหรือรูปนาม ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านก็คือร่างกายและจิตใจของเรานั่นเอง เมื่อนางปฏาจาราภิกษุณีซึ่งเป็นผู้ที่มีความเห็นถูกเป็นพระโสดาบันอยู่แล้ว ได้ฟังคาถาบทนี้จึงเห็นความเกิดและความดับของรูปนามทั้งปวงอย่างชัดเจน จนสามารถบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ได้ ส่วนมูลเหตุของการตรัสคาถาบทนี้นั้น ในอรรถกถามีเรื่องเล่าประกอบว่า นางปฏาจาราภิกษุณีหลังจากที่บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันและบวชเข้ามาในพุทธศาสนาแล้ว วันหนึ่งนางได้ใช้หม้อน้ำตักน้ำขึ้นมาเพื่อที่จะล้างเท้า ในการล้างครั้งแรกนั้นน้ำไหลไปได้หน่อยหนึ่งแล้วก็ขาดลง ส่วนการล้างครั้งที่สองนั้นน้ำไหลไปได้ไกลกว่าเดิมแล้วก็ขาดลง ส่วนการล้างครั้งที่สามนั้นน้ำไหลไปได้ไกลที่สุดแล้วก็ขาดลง นางจึงได้พิจารณาถึงเรื่องราวในอดีตของตนเองว่า สัตว์บางตนนั้นตายเสียในปฐมวัยก็มี เหมือนกับน้ำที่เราเทลงไปครั้งแรกแล้วก็ขาดลง สัตว์บางตนนั้นตายเสียในมัชฌิมวัยก็มี เหมือนน้ำครั้งที่สองที่เราเทลงไปแล้วไหลไปได้ไกลกว่าเดิมแล้วก็ขาดลง ส่วนสัตว์บางตนนั้นตายเสียในปัจฉิมวัยก็มี เหมือนน้ำที่เราเทลงไปได้ครั้งที่สามไหลไปได้ไกลที่สุดแล้วก็ขาดลง นางจึงได้มองเรื่องนี้เปรียบเทียบเป็นการเกิดการดับของชีวิต พระพุทธเจ้านั้นซึ่งประทับอยู่ในภัณฑกุฎีได้แผ่รัศมีเหมือนกับมายืนอยู่เฉพาะหน้าของนาง แล้วก็ได้ตรัสสอนกับนางว่า ปฏาจาราข้อนั้นอย่างนั้น ด้วยว่าความเป็นอยู่วันเดียวก็ดี ขณะเดียวก็ดี ของผู้เห็นความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปแห่งขันธ์ห้าเหล่านั้น ประเสริฐกว่าความเป็นอยู่หนึ่งร้อยปี ของผู้ไม่เห็นความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปแห่งขันธ์ห้า ดังนี้แล้วพระพุทธเจ้าจึงได้แสดงธรรมเป็นคาถาข้างต้นดังที่ได้กล่าวมา เมื่อเราได้ศึกษาลงไปให้ละเอียดมากขึ้น ในคัมภีร์ปฏิสัมภิทามรรคนั้นก็ได้มีการแสดงไว้ว่า ปัจจัยซึ่งเป็นเหตุให้เกิดรูปนามนั้น ก็คืออวิชชาหรือความไม่รู้นั่นเอง การเจริญสติปัฏฐานหรือวิปัสสนากรรมฐานนั้น ก็คือเป็นไปเพื่อการทำความรู้ให้เกิดขึ้น ทำความไม่รู้ให้ดับไป เพื่อที่จะเห็นการเกิดการดับของรูปนาม จึงสามารถละความเห็นผิดในความเป็นตัวเราตัวตนได้เหมือนกับที่นางปฏาจาราภิกษุณีละทั้งความเห็นผิดและความไม่รู้ได้ทั้งหมด เป็นผู้ที่เห็นการเกิดการดับของสิ่งทั้งปวงอย่างแท้จริง จึงสามารถที่จะพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงคือบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์นั่นเอง